สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เก้า พฤษภาคม โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ฟุตบอลลีกเอเชียนะครับ เป็นศึกโยคารีรีกาเติร์กเมนิสถานนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทางเนเบชีครับ เปิดบ้านพบกับทางแชมป์เก่าอันตินอาซีนะครับ ซึ่งเตะกันในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของบ้านนะครับ เนบิชีผลงานเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงยาวนะครับ ตอนนี้ปราชัยมาสี่เกมแล้วครับทำให้หล่นมาอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ วันนี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางอัลตินอาซีนะครับ แชมป์เก่าเนี่ยที่ฟอร์มเริ่มดีขึ้นครับ เกมรุกเนี่ยดุดันแล้วก็ตอนนี้ครับ ผลงานเนี่ยดีขึ้นมาครับจนกลับไปอยู่กลุ่มหัวแถวของตารางครับ แต่ผมมองครับว่าภาพรวมของอัลตินอาซีเนี่ยเป็นทีมที่มาตรฐานตกลงครับจากฤดูกาลก่อนเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยยังมีปัญหาโควต้ากับเสียประตูแทบทุกนัดนะครับที่สำคัญครับเกมรุกนอกบ้านเนี่ยพวกเขาดูไม่ค่อยดุดันเหมือนเดิมนะครับแม้เกรดบอลจะดูเหนือกว่าเยอะนะครับแล้วก็สถิติเก่ายามเจอกันถือว่าค่อนข้างคมอย่างชัดเจนนะครับแต่อย่างที่ได้ไปนะครับว่าผมมองว่าแชมป์เก่าทางอัลตินอาซีเนี่ยเป็นบอลที่เรียกว่าเกมรุกไม่ดุดันเหมือนเดิมแล้วก็นอกรังเนี่ยยังมียุบแผ่วไปอยู่เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ล่าสุดครับอัลตินอาซีครับเป็นต่อ หนึ่งจุดห้า ผมมองนะครับว่าทีมเยือนเนี่ยคงเล่นแบบ play safe แล้วก็เน้นผลลัพธ์เป็นหลักเพราะฉะนั้นกำแพงแบบนี้ครับพอจะกัดฟันเชียร์ทางเจ้าถิ่นไหวนะครับเชื่อว่านี่ครับเนบิชีเนี่ยสู้เต็มที่แล้วก็อย่างน้อยครับมีมุมสู้ได้แล้วก็ถึงแพ้เนี่ยคงไม่แพ้ขาดคารังเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้อัลตินอาซีครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดห้า คู่นี้ครับเชียร์ทางบอลรองเชื่อว่าวันนี้ครับทางเนบิชีครับพอสู้ได้แล้วก็เป็นบอลมีของที่จะแพ้ไม่ขาดนะครับเชียร์ทางเนบิชีนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ